หมอปลาย หมอลักษณ์ และหมอช้าง สามหมอดูผู้เป็นที่รู้จักทั่วประเทศ พูดตรงกันในคำทำนายเดียวที่ทำให้หลายคนถึงกับขนลุก พวกท่านกล่าวว่า เส้นกากบาทบนฝ่ามือ คือเส้นของคนที่บุญใหญ่มาเปิดทางในช่วงหนึ่งของชีวิต และเมื่อถึงเวลานั้น ชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ลองดูที่ฝ่ามือของคุณตอนนี้ คุณเห็นไหม เส้นที่ข้ามกันเป็นรูปกากบาท บางคนมีอยู่ตรงกลางฝ่ามือ บางคนอยู่ใต้เส้นสมอง บางคนอยู่ใต้เส้นวาสนา ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน นั่นคือสัญญาณของผู้ถูกเลือก ผู้ที่เกิดมาพร้อมบุญเก่าหนุนหลัง แต่ต้องรอช่วงฟ้าเปิด เพื่อให้บุญนั้นทำงาน และช่วงเวลานั้น คือตอนนี้ หมอปลายบอกว่า คนที่มีเส้นกากบาทในมือ คือคนที่เคยทำบุญใหญ่ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจเคยช่วยเหลือชีวิตคนหรือสัตว์ และในภพนี้ บุญนั้นจะกลับมาช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤต แล้วกลายเป็นผู้มั่งคั่ง หมอลักษณ์เสริมว่า เส้นนี้ไม่ใช่แค่โชคลาภทางเงินทอง แต่คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต จากคนธรรมดา กลายเป็นคนที่คนทั้งหลายต้องกล่าวถึง ส่วนหมอช้างฟันธงว่า เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าภพโชคลาภ คนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ จะได้รับพลังบุญหนุนอย่างแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ช่วงนี้เองคือจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณ ถ้าได้ทำบุญต่อเนื่อง สวดมนต์ภาวนา โดยเฉพาะในวันพระ หรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเร่งส่งพลังให้เส้นวาสนาของคุณสว่างขึ้น และเมื่อถึงตอนนั้น ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เงินทองจะเข้ามาไม่หยุด โอกาสดีๆจะหลั่งไหล และสิ่งที่เคยฝันจะกลายเป็นจริง เพราะเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ใช่แค่เส้นธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของบุญใหญ่ในอดีตชาติ ที่รอจะเบิกบานในภพนี้ ขอให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ให้คุ้มค่า ตั้งใจทำความดี พูดดี คิดดี เพราะทุกสิ่งที่คุณทำตอนนี้ จะขยายพลังบุญให้แรงขึ้นเป็นร้อยเท่า และจำไว้ เมื่อบุญเปิดทาง ชีวิตจะไม่มีอะไรขวางได้อีกต่อไป ถ้าคุณคือคนที่มีเส้นกากบาท ขอให้คอมเมนต์ว่า ขอให้บุญเปิดทาง แล้วแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นแรงบุญให้ผู้อื่น เพราะบางทีคำทำนายนี้อาจเป็นสัญญาณจากฟ้า ที่ส่งมาถึงคุณแล้วจริงๆ
ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณจากฟ้า ที่กำลังจะบอกบางสิ่งสำคัญกับคุณ โดยเฉพาะคนที่มีลายมือกากบาท บนฝ่ามือของคุณ ขอให้ตั้งใจฟังให้จบ เพราะหลังจากวันนี้ ชีวิตคุณจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไปหมอปลายพรายกระซิบ เคยพูดไว้ว่า ผู้ที่มีลายมือกากบาท ไม่ว่าจะอยู่ตรงกลางมือ ใต้เส้นสมอง หรือใต้เส้นวาสนา คือคนที่มีจิตเก่ามาเกิด บุญแรงมาก มักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโดยตรง เธอยังย้ำอีกว่า ถ้าเมื่อใดที่บุญเปิดทาง ดวงของคนลายมือกากบาทจะพุ่งแรงแบบฟ้าเปิด ฟ้าโปรด จากชีวิตธรรมดา กลายเป็นเศรษฐีโดยไม่ทันตั้งตัว หมอลักษณ์ฟันธง กล่าวตรงกันว่า คนที่มีลายมือกากบาท คือผู้ที่ถูกเลือกจากกรรมดีในอดีตชาติ ถึงแม้จะเคยล้ม เคยจน เคยเสียใจ แต่เมื่อถึงจังหวะบุญเปิดเขาจะกลับมายืนได้สูงกว่าเดิมสิบเท่า หมอลักษณ์ยังเตือนว่า อย่าประมาทในช่วงนี้ เพราะดวงของคนลายมือกากบาท อยู่ในช่วงเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ดาวบุญ ดาวโชค และดาววาสนา กำลังมาบรรจบพร้อมกันพอดี หมอช้างทศพลศรีตุลา ก็ได้ทำนายไว้ตรงกันว่า ปีนี้ถึงปีหน้า คือจังหวะแห่งการเปิดทางบุญ โดยเฉพาะคนที่มือมีสัญลักษณ์กากบาท จะพบพลังบุญคืนกลับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนช่วย พูดอะไรก็มีคนเชื่อ คิดสิ่งใดก็กลายเป็นจริงอย่างน่าอัศจรรย์ หมอช้างยังพูดประโยคที่หลายคนจำได้ขึ้นใจว่า กากบาทบนฝ่ามือ คือสัญลักษณ์แห่งผู้มีญาณ ฟ้าเบื้องบนได้ประทับรอยบุญไว้ให้แล้ว เหลือแค่คุณต้องลงมือเพื่อเปิดประตูโชคด้วยตนเอง และนี่คือสิ่งที่หมอปลายกระซิบไว้ในตอนท้าย หากช่วงนี้คุณฝันเห็นแสง หรือเห็นพระ เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นแปลว่าเขากำลังจะมอบโชคใหญ่ให้คุณ อย่ากลัว อย่าลังเล เพราะนั่นคือสัญญาณว่าบุญเริ่มทำงานแล้ว สิ่งที่คุณควรทำตอนนี้คือ หนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ สอง กล่าวคำขอบคุณบุญเก่าของตนเอง และ สาม พูดประโยคนี้ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน ข้าพเจ้าขอเปิดประตูบุญ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้าจงทำงาน ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าพบแต่ความเจริญ เงินทองไหลมาไม่ขาดมือ หมอปลาย หมอลักษณ์ และหมอช้าง ต่างพูดเสียงเดียวกันว่า บุญของคนลายมือกากบาทกำลังเปิดทาง อย่าลังเล อย่ากลัว เพราะฟ้าได้เลือกคุณแล้ว หากคุณรู้ตัวว่าเป็นหนึ่งในนั้น ขอให้พิมพ์คำว่า สาธุ บุญเปิดทาง เพื่อเป็นพลังส่งบุญกลับคืน และให้โชคใหญ่ที่รออยู่ มาถึงคุณโดยเร็วที่สุด ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ พบเจอแต่สิ่งดี มีโชค มีลาภ เงินทองไหลมา ความทุกข์หายไป และขอให้บุญเปิดทางชีวิตคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
คำทำนายที่ถูกซ่อนมานานกว่า ห้าสิบ ปี คำทำนายที่บาบาวันก้า หญิงตาบอดผู้มองเห็นอนาคต ได้ทิ้งเอาไว้เพื่อคนกลุ่มพิเศษบนโลกใบนี้ และคุณผู้กำลังฟังคลิปนี้ อาจเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น บาบาวันก้าเคยพูดว่า ผู้ที่มีสัญลักษณ์กากบาทบนฝ่ามือ คือผู้ที่ถูกเลือก เพื่อเปลี่ยนชะตาของตัวเอง และเปลี่ยนชะตาของโลกใบนี้ ปริศนากากบาทในฝ่ามือ บนโลกนี้มีเพียงไม่กี่คนที่เกิดมาพร้อมกับสัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์ที่ไม่ใช่ลายธรรมดา แต่เป็นลายของพลังงาน เป็นลายของปาฏิหาริย์ และเป็นลายของการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากบนฝ่ามือของคุณมีกากบาท ไม่ว่าจะอยู่ตรงกลางมือ อยู่ใต้เส้นสมอง หรืออยู่บนเส้นวาสนา บาบาวันก้าเชื่อว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นคนที่ฟ้าต้องการผลักดัน คำทำนายที่ถูกซ่อน ห้าสิบ ปี มีคำบอกเล่าจากผู้ใกล้ชิดบาบาวันก้า ว่าเธอเคยพูดถึงเหตุการณ์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งของชีวิตคนลายมือกากบาท เธอกล่าวว่าจะมีช่วงเวลาที่พลังงานจักรวาลเปิดตัว เป็นเวลาที่คนลายมือกากบาทจะได้รับการผลักดันอย่างมหาศาล ดึงดูดโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ เหมือนประตูแห่งบุญถูกเปิดออก คำทำนายนี้ถูกเก็บซ่อนมานาน จนกระทั่งผ่านมาครึ่งศตวรรษ และตอนนี้คือช่วงเวลานั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือช่วงที่ฟ้าเปิดแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่พร้อม บาบาวานก้าเตือนว่า พลังนี้จะช่วยเฉพาะคนที่เชื่อในโชคชะตาของตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต คนที่มีลายมือกากบาท ไม่ใช่คนที่ชีวิตเรียบง่าย คุณอาจเคยเจอ ความล้มเหลว ความเสียใจ ความโดนทรยศ ความผิดหวัง ความเหนื่อยจนแทบถอดใจ แต่ทั้งหมดนั้นคือการทดสอบ เพราะคนกากบาทจะมีชีวิตแบบ ยิ่งเจ็บยิ่งแข็งแกร่ง ยิ่งล้มยิ่งโต ยิ่งทุกข์ยิ่งได้บุญ บาบาวันกาเคยกล่าวว่า โชคจะวิ่งเข้าหาคุณ เมื่อคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเอง ในช่วงฟ้าเปิด มีสามสิ่งที่คนกากบาทต้องทำเพื่อปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ หนึ่ง ตั้งจิตทุกเช้า พูดในใจว่า ขอให้พลังดี ปกป้องและเปิดทางให้ข้าพเจ้า นี่คือการตั้งคลื่นพลังงานให้ตรงกับจักรวาล สอง อย่าท้อก่อนถึงเส้นชัย ช่วงนี้โชคกำลังเคลื่อน แต่การคิดลบจะตัดพลังลงทันที สาม ทำบุญเล็กน้อยแต่ต่อเนื่อง ไม่ใช่จำนวน แต่คือความตั้งใจ บาบาวันก้าบอกว่า บุญจะกลายเป็นเกราะ เงิน โชค และวาสนาจะพลิกทันที คำทำนายลับของบาบาวันก้าเสริมว่า ในช่วงฟ้าเปิด ห้าสิบ ปีนี้ คนที่มีลายมือกากบาท จะได้พบกับสามปาฏิหาริย์สำคัญ ปาฏิหาริย์ที่หนึ่ง เงินก้อนหล่นทับ เงินแบบไม่ได้คาดคิด เงินที่มาจากโชค เงินที่มาจากการเปลี่ยนงาน หรือเงินจากคนที่ช่วยคุณแบบไม่คาดฝัน ปาฏิหาริย์ที่สอง ผู้ใหญ่เมตตา จะมีคนคอยเปิดประตูให้ มีคนมองเห็นคุณค่า เหมือนจักรวาลส่งคนมาช่วย ปาฏิหาริย์ที่สาม ชีวิตพลิกจากเหนื่อยเป็นรุ่ง ปัญหาที่ค้างคาจะคลี่คลายเอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ช่วยจัดระเบียบเส้นทางให้ บาบาวันก้าบอกว่า อย่าใช้อำนาจของกากบาทไปทำร้ายใคร เพราะพลังดีจะย้อนกลับทันที ต้องระวังสามอย่าง อารมณ์โกรธ ความอิจฉา การพูดทำร้ายใจคน เพราะในช่วงที่พลังสูง สิ่งไม่ดีจะสะท้อนได้แรงกว่าเดิม สัญญาณว่าปาฏิหาริย์กำลังใกล้เข้ามา ถ้าช่วงหลังนี้ คุณรู้สึกว่า ฝันแปลกๆ เห็นเลขบ่อย คิดอะไรแล้วตรง คนที่ไม่เคยทักมาทัก เงินเล็กๆ เริ่มไหลเข้า นี่คือสัญญาณว่าพลังงานกำลังตื่นขึ้น คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อธรรมดา แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนเส้นทางชีวิต และสร้างปาฏิหาริย์ให้ตัวเอง หากคุณมีลายมือกากบาท จงจำไว้ว่า คุณถูกเลือก คุณมีพลัง คุณมีวาสนาเกินกว่าที่คิด อย่าลังเล อย่าท้อถอย เพราะช่วงนี้คือช่วงที่ประตูแห่งโชคลาภเปิดกว้างที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี